ขนมจีนแบบยั่วมากเลย ซดน้ำด้วย เลยดิ น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บๆ ค่ะ ไม่ได้ทานนานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ ด้วยกันนี่ค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า โอ้โห มันยั่วมากเลยค่ะ มาค่ะ กินกับกระเจี๊ยบนะคะ กรอบๆ นะคะ แล้วก็เรดิชค่ะ แล้วก็ผักสลัด ขาดไม่ได้แคบหมูค่ะ มาเลยจ้า ขออนุญาตใช้มือนะคะ เสียงน้องมาร์ตินนะคะทุกคน วันนี้น้องมาร์ตินมาให้กำลังใจแม่ ขนมจีนแบบยั่วมากเลย แซ่บ ซดน้ำด้วย เรดิช
อันนี้ของแม่
กระเจี๊ยบ แช่ในตู้เย็นไว้นาน
แม่ขยับโต๊ะมาอีก มาเปิด
ครับ ข้าวปุ้นซาว ซั่วข้าวปุ้น
มาดู
ครับ
คนมาบังคับปิดหน้ากาก
เผ็ดๆ ยั่วๆ นะ มาร์ติน
ขยับ
เผ็ดๆ ยั่วๆ ไหมมาร์ติน น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บๆ ค่ะ ไม่ได้ทานนานแล้วนะคะ แคบหมู น้องมาร์ตินก็ปิดโรงเรียนนะคะ โรงเรียนปิดเทอมนะคะ 1 เดือนทุกคน อยู่กับแม่ 1 เดือน เป็นกำลังใจให้แม่ทำคลิปนะคะ พวกเราเพิ่งกลับมาจากฟินแลนด์ค่ะ พาน้องไปเที่ยวฟินแลนด์ พาน้องไปเที่ยวสวนสนุกมา หนูชอบสวนสนุกไหมมาบอกพี่น้องหน่อย
ชอบ
หนูไปเล่นอะไรบ้าง
เล่นม้าหมุน ไป
น้องไปเล่นม้าหมุนมานะคะ
รถ
ใส่ผักลวกด้วยทุกคน ชอบเส้นขนมจีนมากเลยค่ะ เหนียวนุ่มนะคะ เส้นใหญ่ๆเหนียวนุ่ม เป็นขนมจีนเวียดนามค่ะ แซ่บมาก ซดน้ำปลาร้าไปด้วย
เล่นของเล่นด้วยไหม
หนูเล่นของเล่นไปด้วย แม่กิน นัว แซ่บๆเผ็ดๆ
ง่ายเลือกนี้ เลือก
น้องจะกินข้าวแล้วนะคะ แม่ทำอาหารให้น้องกินละ ใหญ่มาก กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบอินเดียค่ะ หนูไปไหนมาลูก อือหือ
แม่เบิ้ง
ครับ
เบิ้ง
อือหือ แดร็กคูล่าเหรอลูก
ไม่ มันฮัก มันคือดาฮัก
เดี๋ยวฮักสีแดง
ไม่ดาฮักสีเขียว
อือหือ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มาตินแม่ชอบกินเผ็ดนะ แซ่บมาก อร่อยมาก ปลาร้านัวมาก มีลูกให้กำลังใจด้วย
ใยแมงมุม
อือหือ
แม่ใยแมงมุมติดอยู่ ใยแมงมุม
อือหือ
ยายเห็นไหมอยู่นี่
ติดไหน อือหือ ติดแม่แล้ว
ใยออก ใยตก
แซ่บมากค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองแม่ลูกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับพวกเราในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย